สนุกกว่านิทานก็พระราชพงศาวดารกรุงกัมพูชา เริ่มเรื่องที่มีฤาษีตนหนึ่ง บวชอยู่ที่บนภูเขา นามว่าภูเขาบาสิทธิ์ เบื่อหน่ายการเป็นเพศบรรพชิตเต็มทีละ สึกดีกว่า แล้วลงไปท่องเที่ยวด้านล่าง จึงได้พบกับหญิงงามนางหนึ่ง แล้วได้แต่งงานกับหญิงนั้น จนหญิงนั้นตั้งครรภ์ ฤาษีเกิดความเบื่อหน่ายอีกครั้ง จึงได้ลานางผู้ตั้งครรภ์นั้นขึ้นไปบวช ฤาษีบอกกับนางผู้ตั้งครรภ์นั้นว่า หากเจ้าคลอดบุตรมาแล้ว อยากจะรู้ว่าพ่อของลูกเป็นใคร ให้นำไม้เท้าที่เรามอบไว้ให้ไปตามหาเราบนภูเขา ฤาษีได้ทิ้งไม้เท้านั้นไว้กับนางผู้ตั้งครรภ์แล้วขึ้นไปบวชบนภูเขา ในเวลาต่อมาหญิงผู้ตั้งครรภ์นั้นได้คลอดบุตรออกมาเป็นผู้ชาย บุตรชายของฤาษีนี้เมื่อเติบโตขึ้นจึงถามว่าพ่อของตนเป็นใคร แม่จึงบอกว่าพ่อของเจ้าขึ้นไปบวชเป็นฤาษีอยู่บนภูเขา ให้นำไม้เท้าที่พ่อเจ้ามอบไว้ให้ตอนฉันท้องขึ้นไปตามหาเสีย เมื่อบุตรชายของฤาษีเดินทางขึ้นไปตามหาฤาษีอยู่ที่บนภูเขา ข้ามเขาไปหลายร้อยลูก จนกระทั่งมาเจออยู่ที่ภูเขาบาสิทธิ์ ครั้นฤาษีเห็นเด็กผู้ชาย ถือไม้เท้าอยู่จึงสำคัญว่านั่นคือลูกของเรา ฤาษีจึงเข้าไปไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ เสร็จแล้วได้มอบเมล็ดแตงทั้ง3เม็ดให้แก่บุตรชายของตน เมื่อบุตรชายของฤาษีได้เมล็ดแตงจากบิดาแล้ว3เม็ดจึงลงมาจากภูเขากลับมาหามารดาที่หมู่บ้าน ปรากฏว่ามาถึงแล้วมารดาได้เสียชีวิตลง บุตรชายจึงได้ลงมือเริ่มการทำไร่โดยปลูกแตงที่พ่อให้มา3เม็ด หลังจากนั้นไม่นานแตงที่ปลูกก็มีรสชาติหวานโอชา ไม่มีแตงที่ใดจะรสชาติประเสริฐเสมอเหมือน ชาวบ้านจึงขนานนามบุตรของฤาษีว่าตาแตงหวาน และในเวลาต่อมา มีควายของชาวบ้านหลุดเข้าไปในสวนของตาแตงหวาน ตาแตงหวานสำคัญว่าควายนั้นจะมากินแตงของตน จึงได้คว้าเหล็กขึ้นมาก้อนหนึ่งแล้วเขวี้ยงเข้าไปใส่ควาย ปรากฏว่าเหล็กก้อนนั้นก็ทะลุตัวควายออกไป เป็นที่มหัศจรรย์มาก ชาวบ้านซึ่งเป็นเจ้าของควายโกรธอย่างแรง จึงนำตาแตงหวานไปขึ้นตลาการ แต่ก่อนที่จะไปขึ้นตลาการตาแตงหวาน